สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Money App นะครับวันนี้ทุกคนนะก็มีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet เข้าบัญชีของ Shopee Pay นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของการหาเหรียญ Bitcoin Litecoin Dogecoin นะครับแล้วก็สามารถถอนเข้าบัญชีของ Faucet Pay Payeer แล้วก็จะมี Solana แล้วก็ Binance ด้วยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถที่จะเป็นในส่วนของแอป แล้วก็สามารถที่เป็นในส่วนของเว็บไซต์ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะว่ามันมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็มีทั้งแอปพลิเคชันนะครับชื่อว่า Coinpayu นะครับตามนี้เลยนะก็ในส่วนของ ตรงนี้นะสามารถที่ทำได้ในส่วนของระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ระบบปฏิบัติการของ iOS นั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะมาลุยกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับหลายคนนั้นยัง ถอนเงินไม่เป็นอีกนะครับวิธีการถอนเงินของเขาถ้าเราจะถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั้น ไม่มีปัญหามันจะมีปัญหาอยู่นะครับผมนะแล้วก็ Shopee Pay นะครับก็เหมือนกันเนาะ วิธีการถอนนะอย่างเช่น True Money Wallet นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะเรามีคะแนนอยู่ที่หรือมีเงินนะอยู่ที่ประมาณ206บาทจุด15สตางค์นะวิธีการถอนก็คือกดก่อนเลยกด Redeem Now ก่อนนะ Redeem ตรงนี้ แล้วระบบก็จะทำการคำนวณนะว่า อาจจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ด้วยกัน 0.7289 ให้เราปัดไปเลยประมาณ 0.73 ทุกคนนะ และเราก็นำ206นะครับลบด้วย 15 ไม่ใช่ดิ206.5 นะ 206.15 นี่ทุกคนนะค่านี้เอาค่าข้างบนมาลบกับค่าข้างล่างนะครับเท่ากับเท่าไหร่นำค่านั้นมาใส่ตรงนี้นะครับนำค่าข้างล่างนะมาใส่ตรงนี้นะนำค่าข้างบนมาลบกับค่าข้างล่างผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่มาใส่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกดถอนทั้งหมดได้นะเพราะว่าตรงนี้คือค่าธรรมเนียมในการถอนเงินนะครับเช่นเดียวกันในส่วนของ Shopee Pay นะครับผมนะถ้าเรากด Redeem นี่ทุกคนจะมีค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะครับ 0.66 นะ ก็จะได้ไปอันนี้ก็ 0. เมื่อกี้จะได้ไปประมาณ 208 ใช่ไหมอันนี้คือ 0.72 นะแสดงว่า Shopee Pay จะคุ้มกว่านะเพราะว่ามันจะเสียค่าธรรมเนียมน้อยกว่า True Money Wallet นั่นเองนะครับผมนะ การเติมมือถือนะครับตรงนี้อันนี้คือการเติมมือถือนะครับ40 บาท จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ด้วยกัน2 บาทถือว่าค่าธรรมเนียมสูงมากในส่วนการเติมมือถือนะครับ50 บาทก็ 2.5 บาทถ้า100 บาทก็ประมาณ5 บาทเลยทีเดียวในส่วนของค่าธรรมเนียม ก็ตรงนี้อยู่กับจุดประสงค์ของแต่ละคนนะว่าจะนำไปถอนอะไรนะครับ ตรงนี้นะแต่ถ้า ระหว่าง wallet นะที่สามารถโอนเข้าบัญชีของธนาคารได้ถึงวันนี้ก็โอนเข้าบัญชีของธนาคารได้ Shopee Pay ก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารได้ True Money Wallet ก็สามารถที่จะนำจ่ายเป็นค่า Shopee ค่าชำระสินค้าของ Lazada พวกนี้เนาะ Shopee Pay ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะเราก็แนะนำให้เป็นในส่วนของ Shopee Pay จะดีกว่าเพราะว่าค่าเสียธรรมเนียมนะก็คือจะน้อยกว่านะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนการเติมเกมผมไม่เคยเติมนะอันนี้คือเติมเกมผมไม่เคยเติมเลย แล้วก็การแลกเป็นในส่วนของอย่างอื่นผมก็ไม่เคยเนาะ ผมมักจะแลกเป็น Shopee Pay กับ True Money Wallet อย่างเดียว แล้วก็ Bitcoin นะครับตัวนี้เนาะก็ถ้าเราจะเลือกถอนนะ ผมแนะนำนะ ให้เราเลือกใช้งานผ่าน Faucet Pay นะครับ จะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ Faucet Pay นี่ทุกคนนะ ถ้าผมกด Redeem All นะ ค่าธรรมเนียมจะไม่มีนะครับผมนะ นี่ทุกคนนะ เราจะได้ประมาณ 5848 อันนี้ก็ 5848 ค่าธรรมเนียมศูนย์นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Bitcoin โดยตรงนะครับ กดเข้าไปก่อน ถ้าเป็น Bitcoin โดยตรงนะครับ ผมน่าจะมีค่าธรรมเนียมนี่ทุกคนนะ 14 ซาโตชินะครับ แสดงว่าถ้าเราจะถอนแนะนำให้เป็นในส่วนของ Faucet Pay จะถอนโดยไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับผมนะ ขั้นต่ำในส่วนของการถอน True Money Wallet จะอยู่ที่ประมาณ 10 บาทถึง 20,000 บาทเนาะต่อครั้ง แล้วก็ Shopee Pay นะครับผมก็ขั้นต่ำ100 บาท สูงสุด 5,000 บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของการถอนเงินนะครับ ส่วนคริปโตก็น่าจะไม่มีขั้นต่ำมีทุกคนนะ minimum นะ 8660 นะครับ ที่สามารถถอนได้เข้าตรงนี้ได้เนาะซึ่งเรามีคะแนนไม่ถึงนะ ก็คือต้องมีอย่างต่ำ7,000 ต้องมีอย่างต่ำ8,660 coin ผมมี 7,000 ก็คือไม่สามารถถอนได้อีก ส่วน Faucet Pay นะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 1,000 coin เนาะ ก็ถอนได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าแนะนำเป็น Faucet Pay จะดีกว่านะครับ ฉะนั้นเราก็มาดูวิธีการหาคะแนนกัน ก็จะมีการหาคะแนนด้วยการทำ Offer การหาคะแนนด้วยการทำ Survey การหาคะแนนด้วยการทำภารกิจรายวัน แล้วก็การแข่งขัน Leaderboard นะครับ มาดูการหาคะแนนด้วยการทำ Offer ก่อนนะครับ การทำ Offer จะมีในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจะมากกว่านะเป็นส่วนใหญ่เลยก็คือเป็นงานดาวน์โหลดแอป อย่างเช่นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Life of Kingdom ตรงนี้นะครับ จะได้รับโดยรวมทั้งหมดอยู่ที่ 350 ดอลลาร์จุด17 เซนต์อินชาอัลลอฮ์ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขให้เราทำนี่ทุกคนนะ 350,178 คะแนนนะครับ ถ้าเราติดตั้งจะได้0คะแนน ถ้าเราทำภารกิจ Complete Game Tutorial สำเร็จจะได้ 24 คะแนน Unlock Any Level 2 Top นะครับ ก็จะได้ 84 คะแนนแล้วก็ตาม step ที่เขาบอกนะ และมีการเติมเกมด้วยนะครับ ภายใน 30 วัน ค่าส่วนลดอยู่ที่ 50%จำนวนอยู่ที่ 4.99 ดอลลาร์นะครับเป็นการเติมครั้งแรกเนาะ อันนี้คือในส่วนของแอปนี้นะครับ ใครสายขยันหน่อยก็ลุยเลยตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะมีโอ้เงิน 300 ดอลลาร์ก็เกือบหมื่นบาททุกคนเป็นหลักหมื่นบาทเนาะถ้าเราทำผ่าน100300 ดอลลาร์นี่ถือว่าดีมากทุกคนนะประมาณนี่ทุกคนเลเวลนี้เนาะ unlock any level เนี่ยสัญลักษณ์นี้เป็นเลขโรมันผมไม่แน่ใจว่ามันคือเลข 7 หรือเลข 8 ตรงนี้ทุกคนนะอันนี้เลยนะครับผมก็เลือก offer อื่นก็ได้เผื่อว่าเราไม่ชอบสายเกมนะอยากทำสายอื่นก็หาได้ตรงนี้ทุกคนนะที่ feature นะโหลดแอป CapCut นะครับนี่ทุกคนก็จะได้ประมาณ 1,150 ถ้าตีเป็นเงินดอลลาร์ประมาณ 1.15 เซนต์1ดอลลาร์15 เซนต์นะครับ ก็ install PC ให้เราติดตั้งบนคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาว่า install the mobile and desktop app ก็คือทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็จากนั้นก็ในส่วนของ install ก็คือติดตั้งนะครับก็จะได้ไป 1,115 แสดงว่าเขาให้เราติดตั้งทั้งมือถือแล้วก็ในคอมพิวเตอร์นะครับผมโอเคตามนี้เลย ต่อไปนะครับก็เลือกเลยนะว่าเราจะเอาอันไหนมีเยอะมากทุกคนนะ ถ้าเราจะเลือกจากค่ายของ partner ค่ายนี้จะได้รับเพิ่มอีก 50%อันนี้ 20%นะครับ 40%เนาะก็เลือกค่ายได้ต่อเลยนะครับ ต่อไปงานที่เกี่ยวกับการตอบแบบสอบถาม Survey Part Time Survey Partner ไม่ใช่ Part Time ทุกคนขออภัย Survey Partner ที่เป็น Partner ของเขาก็จะมี Prime Survey CPX Research Theorem Bridge นะครับ BitLab Survey InBrand AI นะครับ อันนี้ก็คือเป็น Survey ที่มาจาก CPX Research นะครับ ก็เลือกก่อนเลยคือต้องเป็น 5 ดาวก่อนก่อนเลยนะ ต้องเลือกเป็น 5 ดาวก่อน 2 ดูเวลากับคะแนนมัน make sense ไหมมันโอเคไหม มันใช้เวลามากเกินไปไหม แล้วก็ใช้เวลาเยอะเกินไปไหม แต่ว่าได้คะแนนน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าดีๆ คือใช้เวลาน้อยเราก็ได้คะแนนเยอะนะครับ แน่นอนคือมันต้องยากแหละในการทำ survey ให้ผ่าน แต่มันก็คุ้มกว่านะครับตรงนี้เพราะว่ามันจะได้รู้ผลเลยว่าเราจะได้รับคะแนนเลยหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะ ต่อไปก็เป็น leaderboard นะครับนี่ทุกคนนะคือการแข่งขันจะมีรายวัน daily แล้วก็รายสัปดาห์นะครับ weekly นี่ทุกคนนะอันดับ 1 2 3 ก็จะได้รับในส่วนของคะแนนทั้งหมดนะครับผมนี่ทุกคนนะก็ใครที่มองเห็นชอบการแข่งขันประมาณนี้challenge ประมาณนี้ก็มาร่วมมาแข่งขันกันได้เลยตรงนี้นะครับ ส่วนนี้คือการเช็คอินก็คือว่าเราต้องทำรายได้ขั้นต่ำ1ดอลลาร์ก่อนนะเราถึงจะสามารถเช็คอินได้ ถ้าไม่ถึงก็ไม่สามารถเช็คอินได้นะครับผมนะ และนี่คือเป็นช่องทางการหารายได้เสริมหาเงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน หาเงินฟรีที่มีชื่อว่า Coinpayu นะครับ ใครสนใจลิงก์การสมัครสมาชิก ลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปลุยกันได้เลยนะครับผม